สวัสดีครับพบกับช่องของเรากันอีกเช่นเคยนะครับผมกับช่วงแบกคิวขึ้นดั้งนะครับก็เป็นการเล่นกันสดๆนะครับและก็สอนกันสดๆนะครับโดยแชมป์ระดับหมู่บ้านนะครับผมครั้งนี้เป็นการเล่นในเซิร์ฟ Tygem นะครับผม ไอ ดี สี่ดั้งนะเอ้ยไม่ใช่ ไอ ดี สี่ เค นะครับผม สี่ คิว นะครับปะทะคนเกาหลี สี่ คิว เช่นกันนะครับผมโอเคครับผมก็ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมเกมนะครับผมเพื่อนกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับแล้วถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเราก็ได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเขาเลือกที่จะเดินตามม้านะครับผมอันนี้เราสามารถที่จะทิ้งมือได้นะ นะครับผมเดี๋ยวผมจะเลือกทิ้งมือนะครับโดยการโจมตีไม่นี่นะครับผม อ่ามันจะ จริงๆแล้วมันจะต่างกันนะครับผมกับ รูปนี้นะ นี่นะครับถ้าเล่นเม็ดนี้ออกมาเนี่ยถ้าสมมติผมทิ้งมือเนี่ยเขาจะสามารถกดตรงนี้ได้นะครับผม แต่ถ้าเป็นปากเสือใช่ไหมครับถ้าเขาเล่นเนี่ยผมยังสามารถที่จะอ่าแป๊บนะฮะ เขาเล่นอย่างนี้ปุ๊บผมสามารถที่จะเอ้าแป๊บหนึ่งนะแต่ผมสมมติผมทิ้งมือใช่ไหมครับผมสามารถเล่นอย่างเงี้ยออกมาได้นะครับผมประมาณนี้โอเคนี่ผมขอเล่นค้ำก่อน ยังไงมินิค้ำก็สำคัญนะครับผมการเล่นเขาหนีบใกล้เนี่ยห่างหนึ่งเส้นแสดงว่าเขากดดันบริเวณนี้มากกว่านะครับงั้นผมก็จะต่อออกทีหนึ่ง โอเคอ่ะเขาเรียกเดินสามเมตรนะครับก็ก็เป็นเดินเป็นได้นะครับแต่เขาก็จะช่วยเหมือนช่วยผมแข็งแรงโอ้เขาสี่เมตรเลยเหรอ สี่เมตรเนี่ยต้องสันนิษฐานก่อนเลยนะครับว่าเขาต้องการเซนเต้นะครับผมประมาณนั้น เพราะว่า โอ้ อืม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  โอเคงั้นผมเล่นตำแหน่งนี้ครับ อัตลิ อ่าโอเคตรงนี้มาปุ๊บเห็นไหมครับเราจะมีเรื่องของปัญหาแผลตัดใช่ไหมครับตอนนี้เราก็ต้องคิดก่อนว่าเฮ้ยแผลตัดเนี่ยถ้าเขาตัดมาจะเป็นอะไรหรือเปล่านะ นะครับผมสมมุติถ้าผมเชื่อมล่างนะครับก็อาจจะโดนอย่างนี้ใช่ไหมครับอย่างนี้เราก็เป็นเส้นก็รู้สึกว่าไม่ค่อยดีใช่ไหมครับ อืมเดี๋ยวจะเอายังไงดี อืมใจเนี่ยอยากจะทิ้งมือนะ เพราะว่าถ้าผมเล่นอย่างนี้ออกมามันเหมือนแบบ ค่อนข้างที่จะช้าไปนิดนึงนะครับผม ชึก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 อ่ะผมมันผมเลือกที่จะโดนหนีบสวนเลย อ่าเขาเลือกที่จะ ตรงนี้ใช่ไหมปุ๊บปั๊บอัตลิ ชบโชกินโชโชโช อะโชอืมโช โชโชโช โช โชโชอืมผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะเล่นเม็ดนี้ดีไหม แต่ก็จริงๆก็ ก็น่าเล่นนะเพราะว่าแต่ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าเขา เบียดตรงเนี้ยจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับจริงๆแล้วหมากล้อมควรพยายามให้มันเชื่อมก่อนถ้าผมเล่นนี้ออกมาแล้วเขาเชื่อมตรงนี้ออกมาเท่ากับว่าหนึ่ง หนึ่งเม็ดเราอาจจะโดดเดี่ยวแต่ถ้าเล่นนี่เชื่อมแล้วก็กระโดด โจมตีก็เป็นไปได้แต่ว่าตรงนี้ก็อาจจะโดนเหมือนกันนะครับผมกำลังคิดอยู่งั้นผมขอเลือกที่จะเชื่อมล่างดีไหมโอเคเชื่อมล่างดีกว่า มันอาจจะโดนตัดนะครับผมแต่ว่าการตัดของผมเนี่ยมันจะทำให้หมากของผมได้เชื่อมกันนะครับ อ่าเห็นไหมครับก็จะเห็นมาผมจะเชื่อมกันนะครับ เห็นไหมครับปุ๊บออกมาเห็นไหมก็จะได้เชื่อมกันแล้ว อ่าเขาจะตัดตรงนี้ไหมถ้าเขาตัดตรงนี้ผมจะตัดลิเมนนี้นะ อ่าเขาเล่นนี้ปุ๊บผมก็จะอัตลิเมนนี้ก่อนสเตย์นะครับ โอเคเขากิน ตรงนี้ก็จะมีเรื่องสองแผลตัดใช่ไหมโป๊ะโป๊ะโป๊ะอืม อืมอืม อืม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  อืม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  ผมกำลัง <laughs> ตอนนี้ผมกำลังคิดเรื่องไอ้นี้อยู่นะ จึกจึกชึกแล้วก็โจมตีเหรอ ผมกำลังคิดว่าจะปิดตรงนี้หรือปิดตรงนี้ดีถ้าปิดตรง นี้เหรอ เขาโดนก็อาจจะโดนเขาตัดตรงนี้ใช่ไหมโป๊ะโป๊ะอืมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะโจมตีได้ไหม ชึบ น่าจะได้นะผมคิดว่า ถ้าผมเล่นนี่โดนเขาตัดตรงนี้ใช่ไหมเราต่อออก ขอทะลิชึกชึก เหมือนเชฟผมไม่ค่อยดีนะ อืม เชฟผมไม่ค่อยดีงั้นผมเล่นนี่แหละ โอเคเขาเลือกโจมตีตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าตรงนี้เราก็สามารถที่จะยืนอย่างนี้ได้แล้วเขาห่างสองเราก็ห่างสองเช่นกันนะครับ ตอนนี้พื้นที่ของดำก็ได้ตุนไปเป็นเงินสดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก เจ็ด สิบแปด สิบแปดแต้มนะครับผมได้มาสิบแปด ห้าตียี่สิบได้เลยนะครับตียี่สิบได้เลย มันจะเรียกว่าการคาดเคลื่อนอ่าอันเนี้ย เขาเดินตรงเนี้ยออกมาเนี่ยเข้าสู่ในความแข็งแรงของสีขาวเนี่ยผมรู้สึกว่าเล่นอย่างนี้ออกมารู้สึกว่าดำจะค่อนข้างทำอะไรกับขาวไม่ได้นะครับผม เนื่องจากว่า ตอนแรกอ่ะถ้าเล่นเป็นเนี้ยออกมาสู้อย่างนี้ไม่เลยดีกว่านะครับก็กดดันด้านนี้ดีกว่ามากกว่าจะเล่นตรงนี้นะครับอันนี้เขาคิดว่าเขาจะยืนสองขาได้เนาะ แต่ก็ ผมไม่ได้คิดจะฆ่าอยู่แล้วนะครับแต่ว่า <laughs> มันโดนกดอย่างนี้มันก็ไม่ค่อยดีอะนะเห็นไหมครับผมผมได้เสริมสร้างตรงนี้เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมข้างนอกตรงนี้ ตรงนี้เขาได้สิบแปดผมต้องพยายามตรงนี้ตรงนี้ถึงจะเท่ากันนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หก สิบเจ็ดอ่าเขาก็ พยายามเดินอ่ะนะ ให้บริเวณนี้แข็งแรงนะครับผมก็จะเปิดล้อมอีกทีหนึ่งนะครับ ก็การที่ปิดล้อมเนี่ย อ่าหนึ่งคือทำให้ส่งส่งผลตรงนี้แข็งแรงนะครับผมสองนะครับผมก็อาจจะกดดันตรงนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับสมมติเขาทิ้งมือที่อื่นผมอาจจะเล่นอย่างนี้ได้นะครับผมประมาณนี้นะอย่างนี้นะครับผมอย่างประมาณนี้อย่างนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ถ้าถ้าตอนเนี้ยถ้าเขา เดินบริเวณข้างในอ่ะอย่างนี้ผมทิ้งมือไม่ได้ผมก็จะบอกว่าถ้าเขาเดินอะไรบริเวณข้างในปุ๊บเนี่ยผมจะต้องทิ้งมือแล้วอันนี้เขาค่อนข้างอันหมาดีนะเขามีเล่มแรกป้องกันตรงนี้ของผมนะ โอเคงั้นผมก็เลือกปีสองเมตรต่อรองกับเป็นนี่ใช่ไหม ถ้าเล่นต่อรองนี้เขาอาจจะเบียดใช่ไหมครับอืมชึบชึบอืมตัดโชะ ตัดโชะโชะโอเคงั้นผมตั้งขึ้นนะครับอันนี้เขาน่าจะรอดแหละ แต่ตอนนี้ก็เหมือนกับว่า ผมก็ให้เขาตรงนี้แต่เห็นไหมครับข้างนอกเรามีโอกาสที่จะพัฒนาต่อได้อนาคตต่อไปผมจะเลือกโจมตีละ นะครับ อืมฮึตอนนี้เขาก็ค่อนข้างเดินโอเคนะสี่คิวคนนี้อ่าแต่ก็เป็นสี่คิว สี่คิวกลางๆนะครับผมก็เพราะว่าผมดูจากแรงตรงนี้นะ เห็นไหมครับ มีโอกาสที่จะตรงนี้ได้มากกว่านะครับอะไรนะ เอ่อ มีโอกาสเขาเรียกอะไรอัตราการชนะเขาค่อนข้างสูงนะครับผมเพราะว่าเขาอีกสี่เกมก็จะขึ้นจะดังแล้วอันนี้เขารับเบนนี่ค่อนข้างช้านะครับจริงๆเขาควรต้องอ่านก่อนว่าเขารอดจริงๆแล้วหรือเปล่านะครับเบนเนี่ย ถึงไม่รอดอ่ะก็ต้องเดินพยายามอะไรให้ได้ให้ให้ข่าวรับนะอย่างเงี้ยข่าวไม่รับแล้วนะครับเพราะว่าตรงแต้มตรงนี้น้อยมากนะครับ ผมเลือกโจมตีต่อเลย เห็นไหมครับโจมตีด้วยขยายด้วยนะครับเขาควรจะเล่นแถวนี้อ้าวเขา ตอนนี้เหมือนเขากลัวว่าบริเวณนี้ผมจะใหญ่นะเขาก็เลยเลือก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 ที่จะเล่นนะผมค่อนข้างเข้าใจนี่คือเป็นจุดข้อพิพาทของผู้เล่น ในระดับคิวนะครับที่ที่เจอบ่อยนะที่เจอบ่อย โอเคงั้นผมก็เล่นเลยครับปิดหัวไม่สนใจครับ ปิดเลย ตรงนี้ผมตีไปยี่สิบใช่ไหมตรงนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตีไปสิบเป็นสามสิบนะครับผม อ่าฮะเขาเล่นเม็ดนี้ใช่ไหมครับอ่าเราก็ปิดหัว ตรงนี้เราก็เริ่มที่จะหนาขึ้นแล้วนะแต่ว่าจะครั้งจะมาเอาเดินมาปิดก็ก็ค่อนข้างช้านะครับในในความคิดส่วนตัวนะครับ โชโชอะโชอะโชอืม ถ้าผม double honey ใช่ไหมครับโป๊ะโป๊ะโป๊ะแล้วเรากินจึ๊กจึ๊ก อ่าก็เป็นไปได้นะแต่ก็หมากทำให้หมากกระเขาก็ค่อนข้างกระจุกตัวใช่ไหมถ้าผมต่อออกโป๊ะโป๊ะ อืม รู้สึกจะไม่ค่อยดีเหมือนกันนะถ้าเล่นจึ๊กจึ๊กแต่ถ้าเขาถอย อ่า ถอยใช่ไหมอัตลิตึกอัตลิตึกตึกอ่าโอเคงั้นผมเล่น double honey เลยครับ อ่ะ ผมให้เขากินละหนึ่งเม็ดนะครับผมแต่พอหนึ่งเม็ดจะสังเกตไหมครับว่าหมาเขาค่อนข้างกระจุกตัวอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างแคบอ้าวเขาไม่เลือกตรงนั้นแฮะ โอเคถ้าไม่เลือกตรงนั้นเราก็ต้องตอบสนองเขานิดนึงอะนะ อืม อาจจะเล่นถ้าเล่นนี่หรอเขาเปลี่ยนตรงนี้ชึกโอ้โหเป็นโคนิดเนี่ยงั้นเราเอาตลิกเขาก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะแล้วขอเชื่อมว่าเฮ้ยเอาจริงปะนะถ้าเอาจริงเขาจะต้องต่อลงแต่ละแถวๆนี้นะครับ แต่ถ้าไม่เอาจริงเขาจะเชื่อมแล้วผมก็ได้เชื่อมข้างล่างนะครับแล้วเขาก็จะไปรอดใช่ไหม อ่ะโอเคผมเล่นไปนี้ เขาก็จะไปรอดแถวนี้นะครับผม ทีเนี้ย เอ้ย รอดเม็ดนี้เหรอหนึ่งสอง สาม เม็ดนี้เหรอเขาตัดออกมา โชโช ถ้าผมเชื่อมปกติเขาตามม้าใช่ไหมตามม้าเขาก็จะรอดแบบเซนเต้เลยงั้นผมต้องปิดตรงนี้ละ จริงๆแล้วผมรู้สึกว่า <laughs> สามเม็ดผมไม่น่าตายนะไอ้ตรงเนี้ย โอเคเขาเบียดอ่ะผมก็เล่นตรงนี้อ่ะ อ่ะโอเคเขาเล่นเมนี้ใช่ไหมครับอืม ตอนเนี้ยผม <laughs> กำลังคิดอยู่ว่า <laughs> ผมผมจะ เล่นตรงนี้เป็นเซนเต้ดีไหมโดยการที่ผมจะอัตลีเวนเนี้ยโชะโชะโชะอ่าโชะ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 อย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ แล้วก็กินเมนนี้ไปเลยนะครับ แต่เขาก็จะเล่นประมาณนี้นะประมาณแถวๆนี้แล้วก็อ่าอย่างเงี้ยเขาก็ได้ปิดล้อมบริเวณแถวนี้ไปนะครับก็ผมก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ อืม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  นั้นก็ งั้นบอกผมเล่นอย่างนี้ดีกว่าไหมหนีออกมา หนีออกมาเขาหนีใช่ไหมครับอ้าวเขาไม่หนีเขาตัดสวนผมก็ตั้งขึ้นดิครับรออะไร โอ้โออัตลิเหรอ เชื่อมดิครับรออะไรล่ะครับ เม็ดเอ้าเขาเชื่อมแบบนี้ไม่ได้แล้วตอนนี้ผมกินตอนนี้ใหญ่ตอนนี้ผมคุ้มกว่านะข้างนอกผมก็ได้เขาเชื่อมมาตรงเนี้ยเขาตัดคือทำอะไรผมไม่ได้นี่เขาจะกินอ่าตรงนี้ผมเนาะเล่นตรงนี้เขาก็จะงัดขึ้นตรงนี้เป็นเชฟนะครับ งั้นก็แต่ถ้าเล่นเป็นนี้ก็อัตลิได้ อัตลิต่อออก โอเคงั้นผมต้องเชื่อมเป็นนี้สินะ ถ้าเขาจะเบียดผมตัดเลยเอาสิ เกมนี้ค่อนข้างเดินดูมีอะไรมากกว่า <laughs> เกมที่แล้วมากเลยนะเออแต่แต่ก็ด้วยข้อเสียของเขาก็ยังยังเห็นอยู่ใช่ไหมครับก็เลยมีการแบบ มีการบุกอะไรอย่างเงี้ยได้เกิดขึ้นนะอะไรประมาณนั้นนะครับอันนี้เขาเลือกตรงนี้ครับตรงนี้เริ่มจะมีปัญหานะครับผมแต่ว่าตรงนี้ตรงกลางผมก็อยู่ด้วยผมจะเลือกรักษาตรงกลางไหมนะครับผม ก่อนจะเล่นก็ต้องนับแต้มนะครับตรงนี้เราได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะสิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบแต้มนะครับผมก็เทียบกับตรงนี้ได้เลยใช่ไหมครับตรงนี้ อันนี้ประมาณสิบแต้มใช่ไหมอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า อ่าเพราะนั้นเราอาจจะตรงนี้เขายังอ่อนแออยู่เนาะ กำลังเล็งอยู่ว่า เอายังไงดีโป๊ะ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 ปุ๊บชึบชึบชึบตัดชึบไม่ได้เป็นการช่วยเขานะครับ แต่ถ้าผมเลือกรับ ก็จะอาจจะโดนเม็ดนี้ของเขาเนาะงั้นผมก็ เล่นบริเวณแถวๆนี้ดีไหม แถวๆนี้ดีไหม ดูก่อนนะโชะโชะโชะจึ๊กอ่ะจึ๊กอ่ะโอเคก็ไม่ให้เขาตรงนี้ใหญ่เนาะในเมื่อเรารักษาตรงนี้ ไม่ได้ค่อยคุ้มเท่าไหร่เราก็เลือกที่จะ ลดเขาไปเลยนะครับประมาณนี้นะครับ ลดแต่สุดท้ายผมก็เพิ่มตรงนี้อยู่ดีมันก็โอเคนะ ในหมากล้อมเนี่ยเราควรต้องคิดนะครับว่าถ้าเขาเริ่มเป็นเสาแล้วอย่างเงี้ยเห็นไหมครับเริ่มเป็นเสาหนึ่งเส้นแล้ว ถ้าสมมุติว่าผมยังจะฝืนเล่นอะไรแถวนี้ปุ๊บให้เขาได้เสาตรงนี้อีกทีนึงเห็นไหมครับเขามันจะเริ่มใหญ่แล้วเห็นไหม ใช่ไหมครับตรงนี้ผมเลือกเล่นก่อนเพราะว่าหนึ่งคือผมได้ตรงพื้นที่ตรงนี้ส่วนหนึ่งสองผมสามารถที่จะอาจจะโจมตีอะไรของกับบนแถวนี้ก็ได้นะครับในอนาคตนะครับผม ตอนเนี้ยเพราะตรงเนี้ยกระโดดขึ้นมาเนี่ยเชฟเขาโอเคนะเชฟเขาค่อนข้างสวยอยู่แต่ ในมุมมองของผมเนี่ย มันก็ยังมีปัญหาอยู่อ่าเขาน่าจะพยายามจะตัดตรงนี้ออกผมออกไปนะครับน่าจะประมาณนั้น ก็ไม่น่ามีอะไรนะตรงนี้ จะเบียดเหรอจะเล่นตรงนี้เหรอ ชึบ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 ตัดโชโชชึบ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  ตรงนี้ไม่น่ามีอะไรนะครับ สิ่งหนึ่งคือที่ผมกลัวคือแค่นี้เม็ดนี้เฉยๆนะอ้าวเห็นไหมครับเขาเลือกตัดนะ จริงๆจริงๆเขากินผมไม่ได้อยู่แล้วว่าอัตาลีมินิก่อนครับ แล้วก็เลือกอ่าตอนนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่าผมจะต่อยสักทีนึงดีไหมนะครับผมประมาณนี้ ถ้าต่อทีนึงโป๊ะโป๊ะเขาอาจจะเลือกอัตาลีจึ๊กๆตรงนี้ขึ้นมา อืม อ่า อ่าฮะ กับตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ชึบถอยชึกชึกชึกอัตลิชึกชึกชึก อ่ะงั้นผมเล่นนี่ก่อนแล้วกัน ตรงนี้คือผมไม่ได้กะเอาพื้นที่แล้วนะครับผมประมาณนั้นนะตรงนี้ปุ๊บผมก็อ่านแล้วป้องกันก่อนตรงนี้แล้วกัน ก็เห็นไหมครับแล้วเขาสุดท้ายเขาต้องกลับมารับนะพอกลับมารับปุ๊บเราก็ อืม แล้วใช้มือตรงเนี้ยผมจะบอกว่าตรงนี้มันมีเชฟตรงนี้อยู่นะที่สามารถ โจมตีเขาได้นะครับผมจุ๊บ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  จุ๊บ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 โอเคแต่ผมจะไม่ตีนะครับ <laughs> ผมจะเลือกเข้าสามสามเอ้ยไม่ไม่เข้าสามสามถ้าเข้าสามสามผมน่าจะโดนกดแน่เลย อ่าฮะงั้นผมเล่นเม็ดนี้ก่อนตีธรรมดา เพราะตรงเนี้ยผมเป็นเส้นสี่นะครับผมเลยกลัวค่อนข้างที่จะกลัวว่าถ้าผมเข้าสามสามตรงเนี้ย เนี่ยแล้วเขาจะได้โจมตีเม็ดนี้นะครับซึ่งผมไม่ค่อย happy นะกับบริเวณแถวนี้ เนื่องจากว่าเส้นสีมันมีมันใหญ่นะครับแต่ว่าจุดอ่อนมันก็มีตรงนี้บริเวณแถวนี้นะครับ และที่สำคัญอ่ะ ผมเห็นหลายๆคนนะครับหลายๆเพื่อนหลายๆ ท่านมากเลยนะกับเรื่องของ ไม่ยอมจบสักทีขยันขยอเดินในจุดนั้นจน จนอีกฝ่ายหนึ่งค่อยไปเดินที่อื่นค่อยเดินที่อื่นนะประมาณนั้นนะอย่างเงี้ยไม่ค่อยดีนะ มันจะจบได้ก็ต่อเมื่อแข็งแรงเราแข็งแรงตอนนี้ผมเลือกที่จะเล่นเมเนี้ย คิดว่าคาดหวังให้เขาป้องกันตรงนี้เข้ากับว่าผมได้เซนเต้แล้วผมโอเคแล้วผมจบ เพราะว่าผมมั่นใจว่าตรงนี้ผมค่อนข้างจะแข็งแรงแล้วผมน่าจะรอดได้ประมาณนั้นนะครับ เนี่ยเมื่อมันรอดได้ผมก็โอเคผมก็ไม่ได้ไม่ได้ ซีเรียสนะครับผมกับบริเวณแถวนั้นนะ อ่าโอเคนี่เขาก็คิดหนักแล้วครับตอนนี้ผมค่อนข้างเปิดเกมค่อนข้างไวนะครับ ตอนนี้ทั้งหลังผมเนี่ยตอนมานับแต้มกันอีกทีนึงนะครับตรงนี้ผมจะไม่นับแต้มนะผมนับได้แค่สองละกัน จะไม่จริงๆไม่อยากนับเลยเพราะว่าถ้าเขาเดินทีนึงผมอาจจะทิ้งมือ อ่าเขาเกมผมกินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด สิบสี่ใช่ไหมครับอ่าเขาเอาเพื่อนที่ตรงนี้ โอเคงั้นผมก็รับตัวไปเลย สิบสี่ใช่ไหมครับ อ่าสิบห้า สิบหกแล้วกันเนาะสิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด สอง สาม สี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สามสิบเก้าแต้มนะครับผม ก็ประมาณตีไปสี่สิบได้นะครับอันนี้เขามีสามสิบใช่ไหมครับตอนนี้เขาก็ เลือกที่จะไม่รับตัวนี้ไม่ได้นะโดนเขากดโจ๊ะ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 อ่าก็ตามนั้นไปนะฮะจึ๊กจึ๊กจึ๊กอัตลิจึ๊ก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 โอเคงั้นผมต้องต่อทีนึงก่อน ตอนนี้ก็เท่ากับว่าผมก็ happy นะการที่เขาไม่เขามีพื้นที่แค่นี้โอ้ เนี่ยเขากลัวผมใหญ่ไหมเขาบุกอีกแล้ว นะครับผม <laughs> ก็เอ่อ ตรงนี้ผมก็เลือก เข้าสามสามดีไหม หรือจะโจมตีแบบนี้ดีจุ๊บโจ๊ะจึ๊กจึ๊กอะจึ๊กอะจึ๊ก อืม ผมรู้สึกว่าผมอยากเข้าสามสามนะ แต่หนีบก็เป็นทางเลือกที่ ก็ก็ได้อยู่นะครับผม ถ้าผมเล่นเนี่ยชึบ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  อืมอืม โอเคงั้นผมก็เข้าสามสามแล้วกันเนาะ อ่ะสามสามแล้วกัน เขากลัวผมใหญ่มากนะครับตอนเนี้ย จริงๆคือมันก็ใหญ่แหละจริงๆเพราะงั้นจริงๆเขาไม่ควรแลกให้ผมเล่นอย่างเงี้ยแต่ถ้าตอนแรกอะถ้า ถ้าเขาอะเล่นตั้งแต่แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยผมยังรู้สึกว่าเกรงใจ เกรงใจแต่ก็เขาก็จะมีปัญหาเรื่องตรงนี้นะครับผมประมาณนี้ อือฮึ จริงๆตั้งแต่แรกอะผมคิดว่าเชฟเป็นเนี้ยก็อาจจะเล่นเบียดหรือเปล่านะ ถ้าผมตัดใช่ไหมครับเขาผมสามารถเล่นอย่างนี้ได้นะฮะ ขายไปเลย ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะตรงเนี้ยออกมาปั๊บแล้วก็ค่อยเล่น ปิดอย่างเงี้ยผมก็ผมว่าผม happy นะ ผมว่าผมชอบนะ คือแต่ว่าจริงๆแล้วก็เขาก็คิดว่าตรงนี้มันอาจจะสีขาวอาจจะได้สร้างใหญ่ก็ได้นะฮะก็ ก็แล้วแต่เนาะ ก็เป็นไปได้นะมันจริงๆมันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับอันนี้ผมก็บอกไม่ได้ เอ่ แต่เขากลัวผมใหญ่หลายจุดเลย <laughs> ตั้งแต่เปิดเกมที่เขาเข้ามาตรงนี้แล้ว ผมผมคิดว่า <laughs> เขาเขา ถ้าเป็นผมเนี่ย เราควรนับแต้มก่อนนะว่า เฮ้ย สมมตินะ เฮ้ย ถ้าขาวได้เต็มที่เนี่ยได้เท่าไหร่วะ นะครับผม สมมติว่าขาวได้เต็มที่อ่ะ ให้ตีเส้นจากเส้นเส้นสามนะครับ สมมติปิดเส้นสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด ใช่ไหม ตีเป็นยี่สิบแต้ม อ่ะ ยี่สิบแต้มพอไหม ตรงนี้เรามียี่สิบแต้ม ถ้าเขาได้ตรงนี้ก็เท่าเท่ากันใช่ไหมฮะ ถ้าเขาใช้กันปุ๊บ แล้วเราพอหรือเปล่า ถ้าเราไม่พอ อ้าว เขาปิดแล้ว โอเค เอ้ย ยังอธิบายไม่เสร็จเลย เพราะจริงๆผมยังไม่ค่อยอยากจะนะนะ ผมอยากจะกระโดดตามมาไปเลย โอเค อ่า เนี่ย แล้วเขาก็น่าจะทิ่มอีกป่ะ เนี่ยเห็นป่ะ เขากลัวผมจะใหญ่นะเขา แต่จริงๆตรงเนี้ยเขาแข็งแรงแล้ว เขาไม่ควรตีนะครับผม อันนี้รู้สึกว่า สีขาวจะค่อนข้างโอเคกว่านะฮะ เพราะว่าเขาปิดตรงนี้ก็โจมตีดำตรงนี้ได้ด้วยนะครับ งั้นผมตั้งขึ้นก่อนเลย อืม อ่ะ เห็นไหมฮะ อืม งั้นผมก็ปิดตรงนี้ครับ โจมตี อืม เขาจะกระโดดโจมตีตรงนี้ผมใช่ไหมครับ อืม ตอนนี้ผมอยากจะทิ้งมือนะ แล้วผมเลือกกระโดดก่อนเป็นเซนเต้ไหมอ่ะ โชอะติอะเดะอะเดะโตโชอัตลิ จึกจึกอัตลิจึก กินจึกอะจึก อะจึกจึกจึก ถ้าเล่นนี่เหรอเขาตีไม่ได้อยู่แล้วเนาะ ถ้าเราเล่นนี่เราอาจจะตีเขาต่อได้ใช่ไหม แต่ก็โดนเบียดนั้นผมกระโดดดีกว่า ผมเลือกกระโดดดีกว่าครับ อืม หนึ่ง สอง สาม อ่า ตรงนี้เหรอ ตรงกลางเขาน่าจะไม่สามารถสร้างแต้มได้อยู่แล้ว ปัญหาคือตรงนี้แหละ ผมกลัวว่าเขาตี อืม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  โอเคนะ ไม่น่ามีอะไรนะ น่าจะรอด น่าจะรอดได้อยู่ โอเค ผมเบียดเลย อย่างนี้ผมเบียดแล้ว เห็นไหม ผมตัดละ เนี่ยเขาอ่านไม่เคลียร์เหมือนกันนะ นี่ก็เป็นจุดที่ ผู้เล่นคิวต้องแก้ไขนะ จริงๆอ่ะ ผมว่าตรงเนี้ยผมตัดมาผมแฮปปี้เลยเนี่ย เนี่ย สองเม็ดเนี่ย เซนเต้อีกอ่ะ เพราะว่าตรงนี้มันจะตายอ่ะ ผมกินก่อนละกันเนาะ เออ อ่ะ กินก่อนละกัน ไม่อยากให้เขาเบียด เนี่ย แล้วดำมันยังไม่รอดเลยอ่ะ เออ ผมปิดก่อน นี่ ปิด <laughs> เนี่ยผม happy แล้วปิดแค่นี้ผม happy แล้วไม่ต้องปิดนะเนี่ยเขาจะฆ่าผมใช่ไหมฮะ ก็โอเคตามนั้นไป ตรงนี้ผมมีหนึ่งห้องอยู่แล้วชัวร์ไม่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 น่า ไม่น่าเป็นเวลาจม เขาเรียกนะเวลาจะจะฆ่าเขานะฮะ หรือเวลาจะรอดเนี่ยควรจะต้องแบบเดินนำหน้าเขานะครับอย่างนี้ผมอยากจะรอดผมก็ต้องนำหน้าเขาแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้เขาปิดล้อมเราอะเมื่อไหร่ที่เขาปิดล้อมเราปุ๊บมันก็จะ โดนเขาฆ่าง่ายนะฮะ อืม ชึบชึบชึบโอเคตรงนี้ผมน่าจะรอดแล้วล่ะ ถ้าไม่รอดก็ ซื้อลงศพให้ผมด้วยอ้าวอย่างเงี้ยผมรอดแล้ว <laughs> อย่างนี้ผมรอดแล้วตรงนี้หนึ่งห้องแท้นะครับตรงนี้อีกหนึ่งห้องแท้จริงๆเขาควรต้อง ตอนเนี้ยเขาคิดว่าตรงเนี้ย มันอะไรนะ มันจะฆ่าได้จริงๆมันค่อนข้างฆ่ายากนะ อันนี้เขาจะตัดตรงนี้ใช่ไหมโป๊ะจึ๊กจึ๊ก ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรนะกระโดดเลย เดี๋ยวแป๊บนะผมอยากจะ ตัดเขาละตัดเขาที่เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าตัดโชว์เขาปิดนี่ตัดนี่ อืม โอเคโอเค งั้นผมก็ เล่นแบบนี้เลย โอเคเขาตัดใช่ไหมผมตัดก่อน โอเคครับอ่าเขาเลือกต่อออกเหรอผมก็ต่อออกด้วยดิครับ เอ้ยจริงๆผมกลัวตรงนี้เขากลับเห็นไหม จุดอ่อนเขาจริงๆเขาต้องต้องดูก่อนนะนี่ก็คืออีกข้อหนึ่งที่ ผมก็เห็นหลายๆคนคนเป็นเหมือนกันนะแบบจุดอ่อนไม่ดู ไม่ดูก่อนเลยนะฮะ อย่างนี้ออกมามันยิ่ง เดินยิ่งทำให้เขาว่าทำลายจุดอ่อนเราอย่างนี้เรากับว่าเรา happy กว่านะครับ อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมอ่ะโอเคชนะแล้ว <laughs> ชนะแบบง่ายๆเลย ไม่ใช่ โอเคครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วยนะครับกด Subscribe อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับและถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเราก็ได้ที่เบอร์ข้างล่างนี้ได้เลย และถ้าใครที่ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็คิดว่าเฮ้ย มันเขาเรียกอะไรนะ มันมันเป็นความผิดพลาดของคล้ายๆเราเลยนี่หว่านะครับผมก็ เหมือนเป็นกระจกสะท้อนตัวเองก็ก็ บอกว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะพัฒนาก็แก้ไขนะครับผมถ้าแก้ไขได้ผมเชื่อมั่นเลยว่าเพื่อนๆจะ เป็นเขาเรียกเก่งขึ้นได้แน่นอนนะครับผมครั้งนี้ก็โอเคครับก็คงต้องลาลาก่อนนะครับผมวันนี้ก็ บ๊ายบาย